เมื่อกี้ก็ปิดครึ่งเดือน ปิดพรุ่งนี้ถึง11เลยมั้ง
มาถนนนางงามต้องมา
มา
มาสงขลาต้องมาถนนนางงามครับผม อันนี้อยู่ตรงกลางๆครับผม ชุมชนเก่าแก่ครับผม ร้านรวงสองข้างทาง อันนี้ร้าน200,000ร้านของฝากสมัยโบราณเลยครับ วันที่2ครับ มาทำบุญ เดือน10มาอุทยานบ้านเกิดแฟนครับผม อุทยาน คลองขุด อุทยานคูขุด
เออนี่นกเป็ดน้ำสองตัวน่ะ น้ำขึ้นเลย
มีเรือมาแล้วครับ นี่ครับเรือชาวบ้าน
ถ้าเห็นใกล้ๆอ่ะเห็นอะไร เอามือตรงนี้ ต้องพายเรือ
เข้ามาพิธีกรรมในวัดนะครับอันนี้คือหลวงพ่อ
อันนี้ปะ
อันนี้คือหลวงพ่อครับผม ถวายพระเดี๋ยวไม่พระมานั่งตรงนี้ครับผม เงินทำบุญครับผม เขามาตักบาตรกันครับผม แกงคั่ว ไข่พะโล้ ขนมผลไม้ ตักเลยครับวิดีโอไม่เป็นไรของผมถ่ายวิดีโอไปฮะ
ไอ้เท่เลยเหรอหรือว่าเอาครึ่งหนึ่ง ไหน ในขนมใส่นี่ครึ่งเดียวพอ ถ่ายวิดีโอนะคะ
ครับครับ
เออเราทำไม่เป็นเราได้ทำกินวันหลัง ข้างล่างเลยใส่แล้ว เลย เออเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วขนมใส่ข้างบนนะ
ถวายของใหญ่ครับผมขนม
เขาถวายหรอกเราร่วมสวัสดีค่ะ
อันนี้ขนม พี่ครับผม
นี่แป้งเราจะไปจำชื่อกันไม่ได้จำเราได้ป่ะ
จำได้ ได้หรือเปล่าเนี่ย ได้หรือได้
ครับ นี่ครับสาวสาวสาว
เขาลงคลิปเลยนะเขาลงคลิปเขาลงคลิปอยู่
เนี่ยครับสาวสาวสาวแล้วครับดูไว้นะ ดีนะที่ยังมาเจอกันที่วัด
แล้วเจอที่ไหนคะ
เจอ แยกกันเจอแย่ละ อันนี้พวก ลูกสาวพี่คนนี้ครับผม นี่
แต่ว่ามีเขาทำ
อันนี้รวม3 คน
เอาหายใจเข้าพี่น้อง
นี่ครับถึงบ้าน ญาติเขาแล้วครับผม รวมพลญาติครับผม
เอาเราไปทางนู้นบ้านใครอ่ะ
นี่ครับ
เนี่ยบ้านหนองเอื้อมอยู่นี่บ้าน เรียกตาโน้นเลย
อะไรมันเรียกอะไรเรียกนี่ไงเรียกไหม อ๋อมาเรียกที่ไปบ้านเลย
สร้างเลย
นี่ครับมาใกล้เมนวัดเลยครับผม
ไม่มีแล้วไม่มีไม่เอามาเลยแกเลยไม่หมด ไม่พกเลยเลย
<laughs> นี่เริ่มมีคนมาอยู่แล้วครับ นี่เจ้าของร้านข้าวมันไก่ครับผม เรื่องชื่อประจำสงขลาครับผม นี่เจ้าของบ้านร้านในพล
ดูเป็นไงบ้านเรา